ต่อจากเมื่อวานครับ หลังจากที่เราเท top ซิงค์เสร็จ ปูนก็แห้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันจะเหลือตรงนี้ครับ ต้องมาเจาะออก เพราะว่ามันเป็นกระเบื้อง ผมก็จะใช้หินเจียไร้สาย สี่ นิ้วในการตัด ตัวนี้เป็นของพัมคิน เพื่อนๆคนไหนอยากได้ไปใช้แบรนด์พัมคินไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาย่อมเยา ใช้ตัดกระเบื้องตัดปูนได้แบบสบายๆเลยครับ ตัดออกแล้วก็เจียให้มันสวยๆครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย ไปตัดกระเบื้องมาปูได้เลยครับ อันนี้ผมก็แอบเสียใจอยู่นิดๆครับ กระเบื้องที่ผมไปซื้อมาเนี่ยมันเป็นกระเบื้องเกรดซีครับ ตกแผ่นละเก้าสิบกว่าบาท เนื่องด้วยว่าเห็นมันราคาถูก ซื้อมาแล้วยังไงก็ต้องปูครับ บ้านตัวเองไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ รีดปูนกาวแล้วก็เอากระเบื้องมาวางได้เลยครับ เคาะเคาะให้มันได้แนวได้ระดับ วางกระเบื้องเสร็จก็จะเอาซิงค์มาวางต่อเลยครับ ผมจะใช้ปูนกาวที่ผมปูกระเบื้องเมื่อสักครู่นี่แหละครับ มันเหลือ วางลงไปบริเวณนี้เลยครับ เกลี่ยให้มันเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็เอาซิงค์ลงมาสวมลงไปได้เลยครับ อันนี้ผมใช้วิธีการวางทับกระเบื้องลงไปนะครับ ไม่ได้วางเสมอกระเบื้อง ผมไม่อยากเห็นขอบกระเบื้องครับ ก็เลยไม่ได้วางแบบเสมอกระเบื้อง ถ้ามีน้ำหกออกมาข้างนอกก็เช็ดเอาก็ได้ครับ ก็คงจะไม่มีใครทำน้ำหกกระจุยกระจายขนาดนั้นหรอกครับ วางลงไปก็เอาค้อนยางมาเคาะในลักษณะเดียวกันกับที่เราปูกระเบื้องไปเมื่อสักครู่เลยครับ วางซิงค์ลงไปก็ต่อน้ำใช้ได้เลยครับ ส่วนจะใส่บานซิงค์นั้นเอาไว้ที่หลังครับ รองบประมาณก่อน